ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำเป็นหนึ่งชุดครับชุดนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมชุดนี้มีอุปกรณ์หลายสิ่งหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นครับสายลำโพงครับหนึ่งเส้นครับสายลำโพงจะได้ไปกับชุดหนึ่งเส้นครับการต่อใช้งานง่ายๆครับนี่ครับแค่ออกจาก mix เห็นไหมครับนี่ออกจาก mix ลงไปครับแล้วก็วิ่งไปเข้าตู้ลำโพงข้างหลังครับข้างหลังก็เป็นระบบ Speakon นะครับผมสามารถถอดเสียบได้ครับผมใครใช้เป็นก็สามารถใช้ได้ชุดนี้ครับนี่แค่นี้ก็เองครับผมนี่ครับ Speakon บิดขึ้นก็ดังเลยสำหรับชุดนี้กับชุด หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ส่งฟรีถึงบ้านในชุดเรายังมีไมค์ไปด้วยครับนี่ครับหนึ่งเครื่องครับนี่หนึ่งเครื่องก็จะมีทั้งหมดสองไมค์ครับสวิตช์ไมค์ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับเห็นลูกค้าหลายท่านครับนี่ซื้อไปให้เปิดต้องกดสวิตช์ตัวนี้ลงครับผมเพื่อในการเปิดไมค์ครับทีนี้ใช้ไปแบตหมดครับต้องมีการชาร์จแบตครับในตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวครับเราต้องเสียบตัวนี้เพื่อไปชาร์จแบตในชุดเรายังมีแถมนี่ครับสายเปิดเพลงไปอีกหนึ่งเส้นครับเพื่อสำหรับเปิดเพลงครับผมครับถ้าเปิดนี้ยากครับก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธอีกสำหรับ mix ตัวนี้ครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเปิดเพลงแบบระบบไร้สายได้ครับผมแต่ผมแนะนำครับมีสายดังดีสุดครับเพราะอะไรครับหนึ่งครับ เราสามารถแยกให้ข้างหนึ่งเป็นเบสข้างหนึ่งเป็นกลางได้ครับเพื่อให้ลำโพงเราทำงานอิสระครับผม นี่นี่ก็ได้นี่ครับสมมติเราเปิดขึ้นตอนแรกอยู่อย่างนี้นะครับผมส่วนมากอยู่อย่างนี้ mix ของเราครับอยู่ตรงกลางเปิดขึ้น เราหมุนหาเลยครับผมข้างในเป็นเบส นี่สมมติฝั่งนี้เบสลดกลางนะครับเพิ่มเบสเลย อีกฝั่งหนึ่งต้องเป็นกลางแน่นอนเราก็ลดเบสเพิ่มกลางแหลมขึ้นครับ นี่ครับลำโพงเราก็ทำงานอิสระมากขึ้นครับแต่มีข้อเสียครับ เสียงดนตรีบางชิ้นอาจจะขาดหายได้เพราะเราเล่น mono ครับข้างหนึ่งเป็นเบสข้างหนึ่งเป็นกลางครับผมครับต่อมาครับ mix นี่มีอะไรอีกครับนี่ระบบ Echo ครับทดสอบเช็คนี่ครับแต่ละช่องยังสามารถเปิด Echo ได้อีกครับผมครับแล้วอีกหนึ่งตัวครับที่ลูกค้าชอบลืมมากคือตัวนี้ครับ Master ครับพยายามเร่งให้สองตัวเลยครับเร่งสองตัวเลยนะครับผมครับบางคนเร่งข้างเดียวทำไมกลางไม่ดังเนี่ยบางคนเร่งข้างนี้ทำไมเบสไม่ดังครับต้องพยายามดูตรงนี้ด้วยครับผมครับอีกหนึ่งโหมดครับที่เขาแถมให้คือโหมด อี คิว นะครับผมโหมด อี คิว ครับนี่ครับตัวนี้ก็สำคัญในหนึ่งตัวครับสำหรับใครชอบร้องคาราโอเกะแนะนำครับลดตัวนี้ลงนิดหน่อยครับชอบไม่หอนวิวับวิวับเนี่ยยกตัวนี้ลงนิดหน่อยเพื่อให้ไม่หยุดหอนเวลาร้องหน้าตู้ประมาณนี้ครับเพราะบางคนเอาไมค์อยู่ประมาณนี้ครับแล้วเล่น gain ขึ้นสูงทดสอบทดสอบนี่ครับเนี่ยครับมันหอนเราก็สามารถลดตัวนี้ลงแหลมลงได้ก็สามารถร้องหน้าตู้ได้แล้วครับผมสำหรับชุด หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทไปเรามาทดสอบฟังเสียงเพลงกันครับ
เมื่อพบทางตันอย่าดันทุรังเลยนะ ย้อนมาเก็บข้ามีคนที่คอยหวังดี หัวใจพี่คอยติดตามเจ้าทุกนาทีรู้ข่าวคนด พี่นี้ก็เป็นดวงใจ ผู้ชายคนนั้นปัจจัยจากไปแน่นอนถึงเธออ้อนวอนเขาคงไม่ย้อนคืนได้เส้นทางรักเจ้ากับเขาคงไปไม่ไกล ได้โปรดทำใจอย่าไปเป็นเกณฑ์ชะตา เห็นที่ท่าว่าเธอกับเขาสิมีเขาเป็นตังเห็นที่ท่าว่าเธอกับเขาสิมีเขาเป็นตังกำลังเป็นผู้ห่างละหันทางใส่กันเขาผู้นั้นละมีไม่ใจสองตกเป็นร่องแน่นอนคือเจ้าตกเป็นเป่าให้เขาเหยียบเขายำพ้นขึ้นน้ำจากไอเอาใจตั้งท่ารอที่นี้ยังรอถึงเธอจะเคยทำลายทิ้งรอยเท้าให้กลางใจก่อนไปลับลายอมรับว่าเคยกดเครื่องและแค้นการดาเพราะเจ้าจากลาด้วยการย่ำยีหัวใจ แต่พอเห็นเธอนั้นโดนเขาหลอกความช้ำความชอบก็เปลี่ยนเป็นความห่วงใย เห็นเธอขึ้นโคกความแค้นก็ล่าลดไป เห็นเธอโชคร้ายไม่คิดทำลายซ้ำหน้า ยังเหลือบางแต่ความสงสาร
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชุดครับที่ครบทุกรูปแบบเบสสองกลางสองครับเบสก็เป็น สิบห้า นิ้ว สอง ใบสำหรับชุดนี้ครับตู้เป็นสไตล์เทอร์โบครับผมเทอร์โบออกแบบดีไงขึ้นหนึ่งครับสามารถออกนอกพื้นที่ได้ขนาดนี้ครับสามารถทำดอกเล็กให้มีน้ำหนักเสียงได้สำหรับตู้เทอร์โบของเราครับพร้อมด้วยกลาง หกจุดห้า อีก สอง ใบครับสำหรับตัวนี้ครับผมถือว่าคุ้มค่ามาก Power Mix ไมลอยได้ไปด้วยครับและอีกอย่างครับนี่ในนี้มีถ่านนะครับผมนี่ลูกค้าหลายคนครับไมค์ไม่ดังครับ ส่งไมค์มาหาเราครับนี่ในนี้มีถ่านครับผมครับถ้าถ่านหมดก็ไม่จะไม่ดังก็ใส่ถ่านด้วยนะครับผมครับโอเคครับก็ฝากไว้ในชุดครับกับชุด หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทส่งฟรีถึงบ้านครับผมคุณครับผม